สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่จ๋า อันนี้ค่ะพี่เป็นหัวชะมดนะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจว่าทำมาจากกระดูกหรือเปล่านะคะ พี่แต่เจ้าของเก่าบอกว่าทำมาจากกระดูกนะคะ พี่แต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรจ้ะพี่นะคะ มีสองหัวนะจ๊ะพี่นะคะ ซ้ายฝานะคะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะ พี่อักขระชัดเจนจ้ะพี่จ๋านะคะ ความยาวนะจ๊ะพี่ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะคะพี่นะคะเก้าครึ่งนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะทำมาจากกระดูกนะคะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดนะคะ พี่เนี่ยมีขั้นตุ้มด้วยนะคะ พี่มีลูกทั้งหมดห้าลูกจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะ พี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อทาจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะจ๊ะพี่นะคะ ความยาวก็ประมาณนิ้วกลางนะคะ พี่หรือว่านิ้วนางนะคะ พี่ประมาณนิ้วนางนะคะ พี่ค่ะนะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะอ่ะหลวงพ่อเงินจะขออภัยจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ตะกรุดนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่เพราะว่าแม่ค้าเองก็เหมามาได้สภาพนี้จ้ะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าอันนี้จะเป็นลูกกลมๆของอาสมเด็จโตจ้ะพี่นะคะ อ่ามันจะมีเสียงกิ่งนะคะ พี่นะคะ มันไม่ใช่ดังเหมือนระฆังสะท้อนนะคะ พี่นะคะ เหมือนมีเม็ดอะไรอยู่ข้างในจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่เป็นสมเด็จโตนะคะ พี่นะคะ ลูกกลมๆนะคะ พี่อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นของสมเด็จโตจ้า ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ อันนี้บางเขาบอกว่าปั้นเหน่งกัน <laughs> แต่หนูก็ไม่หนูไม่รู้นะคะ พี่ว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ แต่คุณลุงบอกว่าปั้นเหน่งจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ความสูงนะคะ พี่จะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วจ้ะพี่ ส่วนความกว้างนะคะ พี่ประมาณก็เกือบๆค่ะพี่นะคะ นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่เหมือนคล้ายๆกระดองเต่านะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าจินตนาการเอานะคะพี่เหมือนคล้ายๆกระดองเต่าจ้ะพี่นะคะแต่ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่ไม่ทราบเนื้อค่ะนี่ค่ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้จ้ะพี่กาลาลาหูอมจันทร์จ้ะ นะคะพี่มาถักเชือกนะคะพี่พร้อมห่วงนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มาถักเชือกพร้อมห่วงจ้ะพี่ได้ทั้งลูกแล้วจ้ะพี่นะคะได้ทั้งลูกนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ช่องหมูป่าจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นช่องหมูป่านะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไปที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากช่องหมูป่าจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นพระพรหมจ้ะพี่เป็นพระพรหมนะคะพี่ขนาดนะจ๊ะพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วมั้งคะพี่นะคะขนาดฐานจะอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆจ้ะพี่นะคะ ส่วนสูงนะคะพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณประมาณสามนิ้วจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่ค่ะเปิดแบ่งปันนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ รู้สึกว่าท่านจะมีหลายหน้าค่ะพี่อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะจ๊ะพี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่สี่หน้าจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระพรหมนะคะพี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่แล้วก็มีหลายมือตรงมือท่านก็จะจะถืออุปกรณ์หลายอย่างค่ะพี่นะคะ เปิดแบ่งปันนะคะพี่นะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดสาลิกาเล่มเล็กนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นงาทั้งด้ามนะคะเป็นงาทั้งด้ามจะอยู่ประมาณสามนิ้วหน่อยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นงาทั้งด้ามนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะส่วนสภาพด้านในจ้ะพี่จ๋านะคะจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่ตรงสันมีดนะจ๊ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะเป็นมีดด้ามงาจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นของหลวงพ่อทาบนะคะพี่พร้อมถุงผ้านะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาพร้อมถุงผ้าอุ้ย ได้พร้อมถุงผ้าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเปิดมานะคะพี่ด้านในก็จะมีพระอยู่สามรายการนะจ๊ะพี่นะคะ รวมเชือกก็จะเป็นสี่รายการรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะนี่คือเชือกหนึ่งเส้นจ้ะส่วนรายการที่สองก็จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่เป็นพระนะคะพี่นะคะ เป็นพระสมเด็จจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นี่คือรายการที่หนึ่งจ้ะ อันนี้คือรายการที่สองจ้ะพี่เป็นเหรียญจ้ะพี่นะคะเขียนว่าทาบนะคะพี่เขียนว่าทาบนะคะพี่นะคะชุดนี้นะคะพี่ประกอบด้วยพระสามรายการนะรวมสีผึ้งของหลวงพ่อทาบด้วยนะคะพี่นะคะขอไว้ในราคาที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดนะแม่ค้าไปเร็วหรือว่าภาพเบลอยังไงนะจ๊ะพี่ พี่ add ไลน์นะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่นะคะแล้วก็ในถุงจะมีเชือกนะคะพี่ ในถุงจะมีเชือกมาให้หนึ่งเส้นจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้หนูเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นอาถุงผ้านะคะพี่เป็นของหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขานะคะ คุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้แบบนี้ไปจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุด อาเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบวัดชนแดนแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะพี่พร้อมสายคาดเอวนะจ๊ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าๆพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบนะคะพี่มีห่วงให้ใส่ด้วยจ้ะพี่นะคะเหย่เข้าไปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเชือกนะจ๊ะพี่นะคะ ความเก่าของเชือกของตะกรุดจ้ะพี่นะคะ บ้านๆนะจ๊ะพี่นะคะสายคาดเอวจะมีตะกรุดหลวงพ่อทบอยู่สามดอกจ้ะพี่นะคะ จะมีสายคาดเอวเออจะมีตะกรุดพ่อทบสามดอกจ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อยันนะคะพี่เป็นเสื้อยันของหลวงพ่ออะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่หนูผึ่งดูก่อนนะ รู้สึกว่าจะเป็นม้าเสพนางอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อทบจ้ะพี่นะคะ ขออภัยนะคะพี่นะคะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อทบจ้ะพี่นะคะได้มาพร้อมกับตะกรุดสายคาดเอวนะจ๊ะพี่นะคะ เสื้อนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่นะคะข้างๆก็จะมีเชือกมัดเช่นกันจ้ะพี่สองจุดนะคะพี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่อีกฝั่งนึงก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะ เสื้อนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นเสื้อยันพ่อทบนะจ๊ะพี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์นะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูค่ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่จ้ะพี่สีน้ำตาลนะคะพี่นะคะเปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นฝ่าเท้าค่ะพี่นะคะของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เปิดมานะคะพี่เหรียญสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ อ่าตรงนี้จะเป็นลายธงชาตินะคะพี่นะคะตรงแหวนข้างๆก็จะเป็นสิงห์จ้ะพี่นะคะ ตรงแหวนข้างๆก็จะเป็นสิงห์จ้ะพี่นะคะ ส่วนอันนี้จะพี่สิงห์เช่นกันนะคะพี่เปิดมานะคะพี่ขออนุญาตนะคะพี่นะคะ นะคะ อารายการนี้ค่ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะด้านในจะเป็นสิงห์นะคะพี่เป็นสิงห์พ่อเดิมนะรู้สึกว่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นแหวนนะคะพี่นะคะเป็นแหวนกับพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ขานะคะใต้ฐานนะตรงใต้แหวนจะมีเป็นเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่และเขียนของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลจ้ะหนึ่งพันบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ได้มาคู่สององค์นะคะพี่ขอองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดสองดอกจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือรายการที่หนึ่งนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ รายการที่สองจ้ะพี่หลวงปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่เพราะส่วนตัวเองแม่ค้าก็หมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ตะกรุดมีหนึ่งดอกค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทวดหรือเปล่าเขียนเลขอยู่ศูนย์หนึ่งสามจ้ะพี่นะคะเขียนเลขศูนย์หนึ่งสามนะรายการนี้ค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะถ้าจะปิดบอกว่ารูปหล่อศูนย์หนึ่งสามนะคะพี่นะคะไม่มั่นใจว่าพ่อทวดหรือเปล่านะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะขุนแผนปูทิมจ้ะ เป็นแผ่นทองค่ะพี่นะคะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตรงนี้ต่อโค้ดเลขเก้าจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ขุนแผนปูทิมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่จ๋าอันนี้รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่รายการนี้นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระนปกจ้ะพี่พระนปกนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเล็กๆนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแผ่นทองอย่างนี้ค่ะพี่ขารายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ขอบตัดนี่ไม่ต้องพูดถึงจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้า ชินนาร่าจ้ะพี่ชินนาร่าจ้ะพี่นะคะ ปูเผือกนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งถือบัวจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งถือบัวนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะมีรูนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่จ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเหรียญพ่อแดงจ้ะ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ เจ้าสัวจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังเขียนว่ากรรมการนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบที่ค่ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่น่าจะทางใต้มั้งคะพี่เกาะพะงันนะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้าพ่อไปพ่อไปจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพศเขียนบอกสองสี่เจ็ดแปดจ้ะหลวงพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะพี่ดูคาบความเก่าจ้ะพี่พี่ดูคาบความเก่าจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อปานจ้ะพี่จ๋าขี่ไก่จ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋ายิ่งมองของจริงไม่ต้องพูดจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่องค์นี้สุดยอดจ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทจ้ะ พี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่ออาหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่นะคะ คาบเคอเม็ดเลนเต็มเห็นชัดจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่เพราะว่าเป็นพระเหมามานะคะพี่เป็นพระเหมานะคะเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้าราหูอมจันทร์จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ราหูอมจันทร์นะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบเหรียญว่าหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่มีห่วงเล็กน้อยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้ก็ไม่ทราบที่จ้ะนะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะสภาพเก่าๆนะมีรอยจานจ้ะพี่ มีรอยจานนะแต่ว่าพี่ต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่เนื้อสวยงามมากองค์ห้าร้อยบาทพอจ้ะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูได้มาสององค์นะคะพี่คือองค์ที่หนึ่งนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ องค์ที่สองสวยไม่แพ้องค์ที่หนึ่งเลยจ้ะพี่ขานะคะ ความสวยพอๆกันจ้ะพี่คนพูดก็สวยเหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะ <laughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะยี่ห้าศตวรรษจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ มาเป็นเริ่มกรอบอย่างนี้นะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จะพี่เป็นกิ่งเก่านะเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋าสภาพสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความมันของเนื้อพระนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะ พี่โทรหาหนูมาได้เลยนะคะพี่หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า